คันเบ็ดมาแล้วครับคันเบ็ดมาแล้ว มาแกะกันครับ มาดูสภาพครับ จะเหลือสภาพดีไหม โอ้โห มีอีก มีถุงผ้าอีกครับมีถุงผ้าอีกครับ เปิดถุงผ้า เอาออกมาแล้วครับ คัน WEEBASS 360สวยงามครับ